สวัสดีค่ะบัวสโรชาจากเพจ Updo by Buablink ที่ ATH Channel บน YouTube ค่ะ หลายๆคนนะคะถามบัวเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะ ว่าจะทำยังไงคะ ให้เราปล่อยผมตรงยาวสวยแล้วก็ดูเป๊ะไปตลอดทั้งวันค่ะ บัวมีเคล็ดลับมาฝากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เมื่อตะกี้นะคะบัวก็สระผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะด้วย แทนนี่เลยค่ะ TRESemme Keratin Smooth ค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผมยาวของบัวนะคะ นุ่มลื่นเงางามตรงสวยแล้วก็ไม่ชี้ฟูค่ะ และต่อไปนะคะบัวก็ยังมีอีกหนึ่ง product ค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ TRESemme Heat Activated Treatment ค่ะ เจ้า Treatment ตัวนี้นะคะจะช่วยล็อกผมยาวของบัวนะคะ ให้ตรงสวยค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอลมเจออากาศชื้นนะคะ รับรองค่ะว่าผมก็ยังตรงสวยแล้วก็ไม่ชี้ฟูค่ะ วิธีใช้นะคะก็ง่ายนิดเดียวนะคะ คือเราจะบีบลงบนฝ่ามือนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ ลูบไล้ลงไปตรงที่ผมของเรานะคะ ยังหมาดอยู่ค่ะ แล้วเราก็ไดร์ให้แห้งค่ะ ลูบลงไปให้ทั่วเลย ก็ไดร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาหนีบผมตรงกันเลยค่ะ เจ้าทรีทเมนต์ตัวนี้นี่นะคะ จะใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ กับไดร์เป่าผมหรือว่าที่หนีบผมนะคะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ผมของบัวเนี่ยตรงสวยไม่ชี้ฟูยาวนานได้ถึง 7 วันเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบัวจะขอเพิ่มกิมมิคเล็กๆ ให้สมกับเป็น Buablink นิดนึงนะคะ โดยการที่เราจะ twist ผมนะคะ แล้วก็ผูกโบน่ารักน่ารักค่ะ วิธีการนะคะก็หยิบช่อผมค่ะขึ้นมาฝั่งละช่อนะคะ กะเอาคร่าวๆแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ นำมามัดรวมกันที่ด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะเราก็ twist กลับเข้าไปค่ะ อาจจะสัก2รอบเลยก็ได้นะคะ ดึงให้ เปีย twist ของเราฟูนิดนึงนะคะ ให้ดูมี volume แล้วก็ตกแต่งด้วย โบสุด cute ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับผมตรงสวยเป๊ะตลอดทั้งวันค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดเคล็ดลับผมสวยจากบัวนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่ ATH Channel บน YouTube ค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ